สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสามสูตรนะครับ เอามาทั้งหมดสิบสองงวดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้าสูตรที่สองได้ห้าสูตรที่สามได้หนึ่งนะครับ ผลรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งห้านะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้าสูตรที่สองได้เจ็ด สูตรที่สามได้เก้าผลรางวัลออกเก้าเจ็ดนะครับ งวดต่อมาครับหนึ่งได้สาม สองได้เก้า สามได้สามนะครับ ผลรางวัลสองตัวออกสามเก้านะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่สองได้สาม สูตรที่สามได้เจ็ดผลรางวัลออกเจ็ดสามนะครับ งวดต่อมาครับสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสูตรที่สองได้หนึ่งสูตรที่สามได้เก้า ผลรางวัลออกหนึ่งเก้านะครับ ต่อมานะครับหนึ่งได้ห้าครับสองได้ศูนย์ สามได้ศูนย์นะครับ รางวัลออกศูนย์ห้านะครับ งวดต่อมาครับสูตรที่หนึ่งได้ห้าสูตรที่สองได้หกสูตรที่สามได้หกผลรางวัลออกห้าหกนะครับ งวดถัดมาครับสูตรที่หนึ่งได้แปดสูตรที่สองได้หนึ่งสูตรที่สามได้แปด ผลรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งแปดนะครับถูกเป็นงวดที่แปดนะครับ งวดต่อมาครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งนะครับได้สี่นะครับสูตรที่สองได้สี่สูตรที่สามได้หนึ่งนะครับ ผลรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งสี่นะครับ สูตรที่หนึ่งได้สี่นะครับสูตรที่สองได้สี่สูตรที่สามได้ห้านะครับผลรางวัลออกสี่ห้านะครับ งวดต่อมาครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งนะครับสูตรที่สองได้เจ็ดสูตรที่สามได้เจ็ด ผลรางวัลออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ต่อมางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้เก้าสูตรที่สองคำนวณได้เก้านะครับ สูตรที่สามคำนวณได้สอง ผลรางวัลออกสองเก้านะครับ ถูกเป็นงวดที่สิบสองนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดอยู่เสมอนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักพันนะครับบวกด้วยหลักสิบบนสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ แล้วบวกด้วยร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหรือแปดคงที่นะครับ เราจะบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ จากสูตรนะครับเราจะได้สามบวกสองบวกเก้าบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกสาม บวกห้านะครับแล้วบวกด้วยแปดคงที่นะครับ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกแปดเป็นสามสิบเจ็ด อันเฉพาะหลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะครับ เป็นเลขวิ่งล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักร้อยบนสามครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ สิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยสองคงที่นะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ห้าสามสิบห้านะครับ หนึ่งสอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ เราก็จะได้เจ็ดบวกห้านะครับ บวกสาม บวกสอง บวกสอง บวกสี่แล้วบวกสองคงที่นะครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ ยี่สิบ สาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้านะครับ เฉพาะหลักหน่วยคือเลขห้านะครับเป็นวิ่งล่างสูตรที่สองนะครับคือเลขห้านะครับ สูตรที่สามนะครับเราจะใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งนะครับแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ สามบวกสามเป็นหกนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับ สี่สามสิบสอง จะได้หนึ่งบวกหกนะครับ บวกสี่ บวกแปด บวกสาม บวกหนึ่ง บวกสองแล้วก็บวกสี่นะครับ บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบนะครับโดยเฉพาะหลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับ วิ่งล่างสูตรที่สามได้เลขศูนย์นะครับ ซึ่งทั้งสามสูตรไม่ชนกันเลยนะครับต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ ทั้งสามสูตรมาจับคู่กันนะครับ จะได้เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผมนะครับชอบเจ็ดกับห้านะครับ นำไปรูทนะครับเจ็ดกับห้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ